พระอาจารย์เปรียบอารมณ์ที่ชนิดไม่ดีเนี่ยอกุศลประดุจดังอสรพิษพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไต่ออกมาไต่ออกมาไต่ออกมาคือมันถ่ายเทออกมานั่นแหละเราไม่อยากเห็นเรื่องราวเหล่านั้นเราเลยมาทำสมาธิ ปิดมันไว้ พอไม่เห็นมันสบายใจแล้ว แต่อย่าลืมนะ มันยังอยู่ เรื่องราวเก่าๆที่ผุดขึ้นทางใจล่วงไปแล้วละไปแล้วดับไปแล้วแล้วเราไปรู้สึกว่าเรายอมรับการกระทำบางอย่างของตัวเองไม่ได้ในคราวครั้งนั้นแล้วรบกวนจิตใจเราในปัจจุบันเนี่ย มันอาศัยขันธ์ชนิดไหนเกิดสัญญานะ สัญญาเป็นทุกข์หรือเป็นสมุทัย ควรรู้หรือควรละและที่ผ่านมาโอ้โหอยากจะดึงมันจากหัวมากเลยไอ้ความคิดเหล่านี้ใช่ไหมเอาความอยากหรือความไม่อยากไปใช้กับธรรมชาตินี้ไม่ได้ เพราะเขาเป็นสัจจะเป็นความจริงแต่การรู้เนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายเรื่องราวเหล่านั้นออกจากจิตเรามันคือลักษณะของการถ่ายเทอารมณ์ การถ่ายเทอารมณ์มันคือการทำให้อารมณ์เนี่ยถูกดึงออกโดยธรรมชาติมันจะดึงออกทางไหนถ้าไม่ดึงออกผ่านระบบขันธ์คือระบบจิตเพราะว่าอะไรเพราะตัวรับอารมณ์คือจิตจิตเป็นตัวรับอารมณ์แล้วนอกจากจะรับแล้วมันยังเก็บสะสมอารมณ์ไว้ธรรมชาติของนามธรรมเนี่ยมันจะเก็บไว้ได้พักหนึ่งเท่านั้นเองสุดท้ายมันต้องถูกถ่ายเทออกมามันรับเข้าทางไหนมันก็ต้องถูกถ่ายเทออกผ่านทางนั้น การถ่ายเทอารมณ์นั้นไม่ได้ผิดที่ผิดก็คือถ้าเราไม่เข้าใจว่ามันคือการถ่ายเทอารมณ์เนี่ยแล้วเราจะปฏิบัติต่อมันผิดเนี่ยฉะนั้นการถ่ายเทอารมณ์มันเป็นสิ่งที่เป็นผลดีกับเรากว่าการที่จะเป็นผลไม่ดีเพียงแต่ตอนนั้นเรายอมรับการถ่ายเทอารมณ์ไม่ได้ในระหว่างนั้นจึงเกิดการปฏิบัติเพื่อกดหรือปิดหรือไม่ให้มันรับรู้อารมณ์เหล่านั้นหรือทำให้มันดับไปถ้าเราพยายามทำให้มันดับเนี่ยพระอาจารย์ถ้าเปรียบอย่างนี้ว่าถ้าเปรียบเหมือนว่าจิตเราเนี่ยเหมือนแก้วนี้อารมณ์คือสิ่งที่อยู่ในแก้วนี้พระอาจารย์เปรียบอารมณ์ที่ชนิดไม่ดีเนี่ยอกุศลประดุจดังอสรพิษอสรพิษมีอะไรบ้างก็มีแมงตอแมงแตนแมงตะขาบแมงปองหรือสัตว์อื่นๆที่อยู่ในนี้อารมณ์ที่เป็นพิษพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไต่ออกมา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 คือมันถ่ายเทออกมานั่นแหละสังเกตแต่ละเรื่องก็คือเรื่องที่เราประสบพบเจอนั่นแหละเรื่องที่เราทำมาเองเท่านั้นแหละไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกพอมันออกมาแล้วเนี่ยเราไม่อยากเห็นเรื่องราวเหล่านั้นเราเลยมาทำสมาธิ ปิดมันไว้ พอไม่เห็นมันสบายใจแล้ว แต่อย่าลืมนะ มันยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่นี่แหละคือการทำสมาธิแบบเก็บกักอสรพิษไว้แต่ถ้าเราเปิดแล้วปล่อยให้มันไต่ออกไต่ออกแล้วรู้มันตามความเป็นจริงว่าอ๋ออันนี้แมงต่ออันนี้แมงแตนอันนี้แมงตะขาบหรือตามความจริงเหมือนกับกำหนดรู้ว่าอันนี้คือสังขารขันธ์อันนี้คือสัญญาขันธ์อันนี้คือวิญญาณขันธ์อันนี้คือเวทนาขันธ์กำหนดรู้อย่างเงี้ย อ๋ออันนี้ขันธ์นี้เป็นแบบนี้ เช่นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็บอกว่านี่คือสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังเกิดสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกสังขารขันธ์ปรุงแต่งอยู่ก็รู้อย่างเงี้ยก็ปล่อยให้มันออกมามันไต่ออกมาจนหมดแก้วนี้ก็ว่างเองแล้วเป็นการว่างแบบไม่ได้เก็บอะไรไว้คือนี้คือว่างแบบธรรมชาติของมัน